เรามาดูนะคะ อ่ะ เรามาต่อเลยนะคะวันนี้ ลูกลูกค้ามาหาเราเกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราดูนะคะว่าพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีอะไร นี่ราศีมิถุนนะคะเราดูก่อนเริ่มแรกเลยเราดูว่าพระอาทิตย์สถิตอยู่ราศีอะไร เราตั้งที่หกนาฬิกานะคะแผ่นจะมีคำว่าแผ่นในและแผ่นนอก นะคะแผ่นนอกนี้นะคะแผ่นด้านนอกนี้นะคะแผ่นนอกนี้จะเริ่มที่เขาจะขีดคำว่าพระอาทิตย์เห็นไหมคะ เราตั้งที่หกนาฬิกา หกนาฬิกาแบบนี้นะคะแล้วแผ่นสองแผ่นข้างในนี้นะคะเราก็ไปดูที่ว่าพระอาทิตย์อยู่ราศีอะไร อยู่ราศีมิถุนอ่าเราก็ตั้งนะคะมิถุนให้ตรงกับเลขหกนาฬิกา อ่าให้ตั้งกับหกนาฬิกาแล้วนะคะนี่ พระอาทิตย์อยู่ที่หกนาฬิกานะคะมิถุนให้ ให้เส้นของมิถุนตรงนี้นะคะตรงกันเราดูนะคะ มิถุนตรงนี้ให้ตรงกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นตั้งที่หกนาฬิกาแล้ว นะคะ ลูกค้าเกิดวันนี้นะคะ พระอาทิตย์อยู่ที่นะคะอ่ะเดี๋ยวครูนิดนึง วันนี้พระอาทิตย์อยู่ที่ศูนย์องศาห้าสิบแปดลิบดาอ่ะเราดูตรงนี้นะคะศูนย์องศาห้าสิบแปดลิบดา ที่ขีดเส้นแดงๆไว้ นะคะ อ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้นะคะศูนย์องศาห้าสิบแปดลิบดา นะคะเราดูนะคะช่องนี้ ในหนึ่งราศีนะคะจะมีทั้งหมดสามสิบองศา นะคะในหนึ่งราศีจะมีสามสิบองศานะคะดูครูนะนี่คือสีแดงๆคือห้าองศา สิบองศาสิบห้าองศา ยี่สิบองศายี่สิบห้าองศาแล้วก็สามสิบองศาจะจบที่นะคะอยู่ที่นี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าเกิดนะคะ สมผุดดาวพระอาทิตย์อยู่ที่ศูนย์องศาห้าสิบแปดลิบดาเราก็จะหมุนนะคะหมุนแผ่น หมุนแผ่นลัคนาแบบนี้นะคะหมุนแผ่นในหมุนแผ่นในนี้นะคะ นะคะหมุนไปที่นะคะ ไปที่ไม่ถึงหนึ่งองศาดีเพราะฉะนั้นจะหมุนไปนิดหนึ่งแค่นี้ นะคะลองดูนะคะจะหมุนไปไม่ถึงหนึ่งองศา เพราะอยู่ที่ห้าสิบแปดลิบดายังไม่ถึงหนึ่งองศาเพราะฉะนั้นอยู่แค่นี้ปุ๊บนะคะอ่ะเรามา พอเราได้อย่างนี้นะคะเราจับแผ่นหมุนให้แน่นเลยลูกค้าเกิดเวลานะคะยี่สิบนาฬิกา เราดูนะคะเราก็ไปหมุนที่เราก็ดูแผ่นนี้นะคะแผ่นที่สองนี้นะคะยี่สิบนาฬิกาเราก็ไปดูที่เราก็ไปตั้งไว้ที่ยี่สิบนาฬิกานะคะอ่ายี่สิบนาฬิกา เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งไว้ตรงเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ขีดไปเลยนะคะ พระอาทิตย์จะอยู่ที่ราศีนะคะลัคนานะคะอยู่ที่ยี่สิบนาฬิกาดูนี้นะ ยี่สิบนาฬิกานี่นะคะแผ่นนี้นะนี่คือยี่สิบนาฬิกา แล้วก็นะคะ อยู่ที่ราศีนะคะราศีธนูนะคะอยู่ที่ราศีธนู อ่ะครูให้ดูตรงนี้นะคะยี่สิบนาฬิกา นะคะอยู่ตรงนี้ยี่สิบนาฬิกาอยู่ที่ราศีธนูให้มองเห็นชัดๆนะคะอยู่ที่ราศีธนู นะคะอยู่ที่ราศีธนูอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะนะคะอยู่ที่ราศีธนูครูก็บอกว่าลูกค้าอยู่ที่อยู่ที่ยี่สิบนะคะอ่ะลูกค้าเกิดเวลายี่สิบนาฬิกาอยู่ที่ราศีธนูนะคะเห็นไหมราศีธนู นี่ยี่สิบนาฬิกาอยู่ที่ราศีธนูนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็วางละ เด็กคนนี้มาหาเราวันนะคะเขาเกิดวันที่สิบหกนะคะมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาคือยี่สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้นลูกเด็กคนนี้จะอยู่ลัคนาเขาจะอยู่ที่ราศีธนูนะคะอยู่ราศีธนู ฤกษ์เกิดของเขานะคะคือฤกษ์ของนะคะยี่สิบนาฬิกาคือ มูละหรือธนูคือทลิโทฤกษ์เพราะฉะนั้นฤกษ์เราจะไปเรียนตอนที่เริ่มลึกลึกเข้าไปแล้วนะคะเราถึงจะไปเรียนเรื่องของฤกษ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะหมุนแผ่นเล็กตรงนี้ให้ดูง่ายๆอ่ะ นะคะดูแผ่นนี้ นะคะ เราดูใกล้ๆลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ครูตั้งที่หกนาฬิกา ดูนะ หกนาฬิกาตรงนี้ หกนาฬิกาแผ่นนอก แผ่นนอกนี้นะคะหกนาฬิกา แผ่นในคือ ลัคนาเมถุนพระอาทิตย์อยู่ราศีมิถุนเราก็ตั้งที่เมถุนตรงที่หกนาฬิกา นี่ครูก็ตั้งนะคะ ลูกค้าคนนี้นะคะพระอาทิตย์อยู่ที่ห้าสิบแปด ลิบ ห้าสิบแปดลิบดาเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งนะคะแล้วก็หมุนหมุนแผ่นนี้นะคะ มาด้านขวามือเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นชัดๆว่ามิถุนนะคะอ่าเราก็หมุนแผ่นไปทางด้านขวามือแผ่นนี้นะคะขวามือนิดหนึ่งเพราะว่าเขายังไม่ถึงหนึ่งองศานะคะพอได้อย่างนี้แล้วพอเราจับแบบนี้แล้วนะคะอ่าเราจับอย่างนี้ให้แน่น นะคะ จับแบบนี้ให้แน่นเลย แล้วเราก็หมุนว่าลูกค้าเกิดเวลาอะไร ลูกค้าเกิดเวลายี่สิบนะคะหาเราลูกค้าเกิดเวลายี่สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้นเราก็จับแผ่นนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ที่ยี่สิบนาฬิกา นะคะยี่สิบนาฬิกาตรงนี้ นะคะ อ่าลูกค้าจะอยู่ที่ราศีธนู นะคะมาเดี๋ยวครูหมุนแผ่นตรงนี้ให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเอาไฮไลท์มาให้ดูอ่ะนะคะ อ่ะสมมุติว่าวันนี้ลูกค้ามาหาเราเวลานะคะ เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองละกัน มาหาเรายี่สิบสองนาฬิกานะคะลูกค้ามาหาเรา ลูกค้าเกิดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลายี่สิบสองนาฬิกา นะคะ อืม เราดูนะคะว่า ยี่สิบสองนาฬิกา นะคะ พระอาทิตย์ตั้งที่นี่นะคะเราดูนะคะหกนาฬิกา ที่นี่ เราเห็นพระอาทิตย์ไหมคะตรงนี้คือพระอาทิตย์ นะคะเส้นนี้เลย นะคะ อ่ะเสร็จแล้ว นะคะพระอาทิตย์อยู่ราศีมิถุนนะคะพระอาทิตย์อยู่ราศีมิถุนตั้งให้ตรงเลยนะคะตรงแนวเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูก่อนนะคะว่าพระอาทิตย์อยู่ที่ห้าสิบแปดลิบดาเราก็หมุนแผ่นเนี่ยนะคะด้านเนี่ยไปด้านขวามือหันไปด้านขวามือไป ไม่ถึงหนึ่งองศานะคะดูนะคะไม่ถึงหนึ่งองศา อ่ะเสร็จแล้วลูกค้านะคะ มาหาเราลูกค้าเกิดเวลายี่สิบสองนาฬิกาแผ่นนี้นะคะแผ่นนอกนี่คือเป็นเวลา แผ่นนอกนี่คือเวลานะคะ แผ่นในนี่คือบอกฤกษ์นะคะแล้วก็บอกลูกนวางบอกลูกตียางนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูว่าลูกค้าเกิดเวลายี่สิบสองนาฬิกาเห็นไหมคะ เราก็แผ่นตรงนี้ไว้เลยนะคะยี่สิบสองนาฬิกาตั้งไว้เลย ลูกค้าจะเกิดอยู่ที่ราศีมังกรนะคะพอลูกค้ามาหาเราเวลายี่สิบสองนาฬิกาลูกค้าเกิดเวลาลูกค้าเกิดนะคะ เวลายี่สิบสองนาฬิกาเพราะฉะนั้นลูกค้าจะอยู่ที่ราลัคนาจะสถิตอยู่ที่ราศีมังกร อ่านะคะ ลูกค้าคนนี้จะอยู่ที่ราศีมังกรเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร นิสัยของมังกร เป็นคนช่างคิดช่างทำ จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นย้ำคิดย้ำทำพอเราเห็นลัคนานี้โอ้ยคนนี้เป็นคนเจ้าระเบียบนี่ค่ะ ตัวเขาเห็นไหมคะตัวเขาเป็นคนเจ้าระเบียบย้ำคิดย้ำทำเราจะรู้แล้วว่าในลัคนาของเขาอยู่ราศีมังกร นะคะเป็นธาตุดิน นะคะแล้วตัวเขาเองเนี่ยราศีมังกรทำอะไรอาชีพอะไรได้ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บให้ระวังหนึ่งเลยนะคะเวลาเราดูปุ๊บ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าลูกค้าคนนี้มาหาเราเขาเกิดวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลานะคะยี่สิบสองนาฬิกาเพราะฉะนั้นเราหมุนแผ่น ดูตั้งที่หกนาฬิกาให้ตรงเสร็จแล้วหมุนแผ่นไปที่องศา ให้หมุนไปด้านขวามือเราให้ดูก่อนว่าพระอาทิตย์นะคะที่ที่เขาเกิดเดือนนั้นพระอาทิตย์อยู่ราศีอะไร เสร็จแล้วพระอาทิตย์อยู่กี่องศา แล้วให้นับไปเลยนะคะหมุนแผ่นนี้นะคะไปทางขวามือตั้งที่หกนาฬิกาก่อน นะคะ ตั้งราศีมิถุนพระอาทิตย์อยู่ราศีมิถุนที่หกนาฬิกาหมุนไปไม่ถึงหนึ่งองศาอ่าเสร็จแล้วลูกค้าเกิดเวลายี่สิบสองนาฬิกาเพราะฉะนั้นพอยี่สิบสองนาฬิกาเราจะรู้แล้วเราก็ตีไม้ทัดยาวไปเลย ลูกค้าจะอยู่ราศีมังกรนะคะอยู่ฤกษ์ระหว่างเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยอยู่ราศีมังกร นะคะอยู่ฤกษ์อะไรนะคะคนนี้เขาจะอยู่เข้าภูมิปาโลฤกษ์ นะ อีกนิดเดียวนะคะถ้าเกิดช้ากว่านิดนึงเขาก็จะอยู่ฤกษ์ของโจโลฤกษ์นะคะเพราะฉะนั้น เวลาครูก็สรุปให้ดูว่าลูกค้าคนนี้นะคะอยู่ราศี นะคะ มังกรนะคะ นะคะส่วนในเรื่องของลูกพลิกหรือเปล่าเราไว้ค่อยเรียนตอนอีกทีนะคะให้รู้ว่าลูกค้าคนนี้เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ แล้วก็ ให้เรารู้ว่าสมผุดดาวเข้าดวงสมผุดดาวเข้านวาง นะคะแล้วก็สมผุดดาวเข้านิยางยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องอื่นกันต่อตรงนี้ในเรื่องของการขับดาวนะคะหรือการเรียกว่าการ เขาเรียกว่าสมผุดดาวเข้าดวงนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อ